สวัสดีสมาชิกชาว My Car ทุกท่านนะครับ ผมเชื่อว่าใครหลาย ๆ คนเนี่ยมองข้ามในจุดนี้อยู่ เพราะว่าบางทีที่เราขับรถของคนอื่นนั่นก็คือรถเพื่อนหรือว่ารถอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราจะไปเติมน้ำมัน เราไม่รู้ว่ารถฝาถังน้ำมันรถเราเนี่ยอยู่ฝั่งไหน หรือว่าเราเป็นมือใหม่ แล้วเวลาจะเติมน้ำมันเนี่ยเราก็หลงๆลืมๆใช่ไหมครับเอ้ยจะซ้ายหรือจะขวาดีเวลาเข้าช่องเติมน้ำมัน ทีนี้ผมมีจุดเล็กๆ น้อยๆนะครับที่ทุกคนมองข้ามอยู่ที่อยู่ตรงหน้าปัด นั่นก็คือรูปปั๊มน้ำมันนะครับ เวลาที่ลูกศรชี้ไปฝั่งซ้าย ฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็เวลาที่ลูกศรชี้ไปด้านขวา สังเกตดูนะครับ ฝาถังน้ำมันของรถคุณเนี่ยจะอยู่ทางด้านขวามือ นี่คือจุดสังเกตเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมนำมาฝากจาก My Car นะครับก่อนจากกันไปฝากด้วยสเปรย์เคลือบ My Car Crystal Wax ป้องกันรอยขีดข่วน กรดขี้นก กรดยางไม้ ใช้แล้วรถเงางามรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลสว่างวงแน่นอนครับ กดที่ลิงก์ใต้คลิปเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย โปรโมชั่นจากราคา 990 บาท ลดเหลือเพียงแค่ 390 บาทเท่านั้นเอง จัดโปรโมชั่นมีจำนวนจำกัดฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วย My Car Channel ครับ